สวัสดีครับไลฟ์จะมา coaching ในหัวข้อเทคนิคการร้องเพลงแจ๊สนะฮะ อืมใช่ก็เคยร้องให้ฟัง <laughs> บางหลายเพลงแล้วคือเพลงเนี่ยบางเพลงมันไม่ใช่เป็นเพลงแจ๊สนะแต่ว่าชายเห็นแล้วดนตรีเนี่ยมันเอื้อในการที่เราจะเล่นเป็นแนวทางของแจ๊สหรือจะร้องในแบบแจ๊สเนี่ยชายก็จะลองชายก็ลองร้องร้องแบบแจ๊สดูเนี่ยซึ่งออกมาบางทีหลายเพลงเลยรู้สึกว่าใช้ได้เลยนะฮะอืมในประเทศไทยเนี่ยพูดได้เลยว่าคนร้องเพลงแจ๊สเนี่ยมีน้อยมากๆนะทำไมชายถึงอยากจะให้เรา สนใจเพลงแจ๊สนะหรือว่าอยากจะส่งเสริมให้ร้องเพลงแจ๊สเพราะว่า เพลงแนวอื่นมันมีคนร้องเยอะมากแล้วนะ พอร้องเยอะมากๆกลายเป็นของโหลเพลงลูกกรุงก็มีคนร้องได้เยอะแยะมากเลยมีอรวีมีใครอีกหลายๆคนร้องอยู่นะเพลงลูกทุ่งนี่โหไม่ต้องพูดเลยโหนักร้องลูกทุ่งนี่พอเปิดดูแบบโอ้โหต้องไล่ชื่อแต่กอขอคองอกอก็มีตั้งเยอะแยะมากมายขอก็มีเยอะแยะมากมายเลยคือแบบว่าเฮ้ยมันแบบมันเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยทำยังไงจะหาช่องว่างทางการตลาดจุดยืนของเราที่แบบว่าเออเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดแตกต่างจากคนอื่นได้นะบอกได้เลยว่าเพลงแจ๊สเนี่ยเป็นเพลงที่แบบว่า น้อยคนที่จะร้องได้เข้าถึงนะปัจจุบันเนี่ยคนที่ร้องเพลงแจ๊สนะนักร้องที่ร้องเพลงแจ๊สเนี่ยหาได้น้อยมากๆเลยนะอย่างเช่นพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วเนี่ยนะเออร้องเพลงแจ๊สได้บ้างเงี้ยอืมแล้วแจ๊สมันยังไงทำไมถึงยากเพราะว่าเออแจ๊สเนี่ยมันจะต้องแบบว่าฉีกตัวเองนะมีอิสระแล้วก็เหมือนเราต้องมีพื้นฐานความรู้เรื่องดนตรีนะจริงๆนะนี่พี่พี่ชัยว่าจริงๆนะพี่ชัยร้องเพลงแจ๊สได้เพราะอะไรอย่างเช่นว่า เอ่อเวลาพี่ชัยขึ้นเอื้อนสูงๆอย่างเงี้ย พี่ชัยไม่ได้คิดว่าพี่ชัยร้องเพลงแต่พี่ชัยคิดว่าพี่ชัยกำลังเล่นดนตรีอยู่ในวงเดียวกับนักดนตรีคนอื่นๆนะแต่ใช้เสียงของเราเป็นเหมือนเครื่องดนตรีอย่างเช่น ทำเสียงแบบตัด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 อะไรเงี้ยคือ ก็เป็นเสียงแบบ ทำเป็ดทำเป็ดเนี่ยมันแป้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 นเนี่ยพี่ชัยเคยเรียนทำเป็ดตอนมัธยมไงอืมแล้วตอนแรกก็ยังแบบว่าเฮ้ยเสียงเรามันเป็นแป่นเหมือนเสียงเป็ดนะมันดูแบบว่าไม่เพราะเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ากลับมาคิดอีกทีเฮ้ยอย่าคิดอย่างนั้นนะอย่าไปมองว่าเสียงเราไม่เพราะหรือกลัวเนอะอายหรืออะไรเงี้ยทุกเสียงเพราะหมดต้องเชื่อมั่นอย่างนี้นะแล้วเอาทุกเสียงเนี่ยมาพัฒนาพัฒนาทุกเสียงเราให้ได้นะเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ดูไม่ดีนะเสียงไหนที่ยังดูใช้ไม่ได้เอามาพัฒนาแล้วต้องเข้าใจเสียงมันนะเสียงแหบเสียงแห้งเอ้า ทำไมมันไม่เพราะเหรอมันต้องเพราะสิลองฟังเครื่องดนตรีบางเซบางชนิดมันมีความแหบๆอยู่นะลองฟังให้เข้าใจเครื่องดนตรีตัวนั้นนะแล้วจะรู้อ๋อเพราะแบบเครื่องดนตรีแบบนี้นะถึงต่อให้มันแหบมันก็เพราะหรือเสียงแป้นๆแบบว่าเออเออเสียงทรัมเป็ตเฮ้ยมันก็เพราะได้นะเนี่ยลองฟังเสียงทรัมเป็ตดูนะเออแล้วลองเอามาเล่นดูซิเฮ้ยเสียงเราแบบมันแป้นๆเหมือนทรัมเป็ตแล้วก็ร้องออกมาทำยังไงให้มันเพราะเนี่ยอืม แล้วมันก็ยากอยู่อย่างคือว่ามันไม่มีโน้ตให้เรานะมันไม่มีโน้ตไม่มีแบบแบบอย่างอะไรให้เราเลยคือเราต้องร้องแบบร้องตรงอารมณ์ตรงนั้นฉับพลันตรงนั้นเลยนะร้องเพลงไปร้องเพลงมาปุ๊บเอออารมณ์มันถึงพออารมณ์ถึงปุ๊บอยากจะไปอยากจะไปทางนี้ก็ไปเลยเงี้ยเหมือนนักดนตรีผมอยากจะเล่นเนี่ยเล่นเหมือนแบบเป่าแซกโซโฟนเป่าไปเป่าไปไปตามธรรมชาติอยากจะเล่นก็เล่นไปอย่างเงี้ยคือแจ๊สจะเป็นอัตสไตล์อย่างนั้นไงอืมทีนี้พอเครื่องดนตรีเขาเล่นเล่นยาวๆไปอย่างเงี้ยนะเราเป็นนักร้องเราจะอยู่เฉยๆไม่ไม่เล่นเลยมันก็ไม่ใช่มันต้องมีส่วนร่วมนะกับดนตรีด้วยนะมันจะรู้สึกเหมือนก็เป็นวงเดียวกันใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเล่นไปโอ้โห ตามโน้ตของเราตามความรู้สึกของเราซึ่งซึ่งตรงนี้แหละมันยากเพราะว่าหลายคนเล่นแล้วมันแป๊กไงเล่นแล้วเล่นไม่ได้ไง <laughs> มันยากตรงนี้นะงั้นเพลงแจ๊สเนี่ยอยากจะลองนะให้ฝากไว้ให้ทุกคนลองฝึกดูนะครับสำหรับโค้ดนี้สวัสดีครับ